บินไปเลยดุดันไม่เกรงใจใคร เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชเวลกรทุกคนฮะรับสู่ช่อง FeelingRock191 ฮะอยู่กันในเกม BeamNG.drive ครับวันนี้ครับผมมาตามคำขอที่เบยบอกไว้นะฮะนั่นก็คือรถเลโก้นั่นเองโอ้โหมี4คันเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรถกระบะนะฮะเนี่ยโอ้โห แต่ละคันมาดูว่าวันนี้ผมจะมารีวิวทำยังไงบ้างนะฮะเข้ามาแล้วฝากกด Like คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับผม EP หน้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะฮะในเกม BeamNG.drive นะฮะเอาละฮะวันนี้เราจะมารีวิวรถเลโก้กันฮะ อ๋อผมขอขับคันสีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราขอขับคันเดียวแป๊บนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะขับไปพร้อมกับพรรคพวกนะฮะไม่รู้มันแรงแค่ไหนนะ โอ้โห เสียงเครื่องยนต์ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> รถเลโก้แรงเจอร์สูตรใหม่ <laughs> ไปได้ไงวะเนี่ยกูไปฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยท่อหลุดไปแล้วฮะ โอ้ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆฮะ โอ้ซิ่งซิ่งวิวเร็วมากเร็วมาก เร็วมากฮะ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงด้วยฮะ เหินไปเลยลูกพ่อวิว อะไรวะนั่นโอ้โหกระจายกันเลยฮะเหอดุดันไม่ต้องเกรงใจใครฮะโอ้โหตกเขาไม่ต้องเกรงใจใครเหมือนกัน โอ้โหนี่คือใส่แบบเต็มคาราเบลนะฮะ อุ้ยภาพโคตรสวยโอ้รถเลโก้ราคาโน้นี่มีรถบรรทุกด้วยนะฮะ นี่ขอลองขับรถบรรทุกนิดนึงฮะ อุ้ยซิ่งมาเนี่ย เอาละเดี๋ยวมาลองดูความซิ่งของรถเจ้ารถบรรทุกกันนะ ไปฮะโอ้โหขอทีละคันนะฮะ โอ้โห เร็วแรงทะลุนรกวะเนาะ เหินข้ามไปเลยฮะโอ้โหข้ามสบายอยู่ฮะสบายหรือเปล่าทรงดูใสๆฮะ โอ้โห มันดูใสๆเหมือนล้อรถ <laughs> รู้หน่อยว่าทำไมมันล้อมันใสๆโอ้ยมันล้อหน้าหายเนี่ยโอ้ยความฮะโอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครฮะ ลอยเลยฮะ เอาเรื่องมาลองรถกระบะสีแดงกันดูบ้างฮะ โอ้โห ไปฮะขอความเร็วในทางลงเนินนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปพร้อมๆกันด้วยฮะเดี๋ยวเราจะลงแบบพร้อมกันเลยฮะ โอ้โห โอ้โหเอาละฮะ ดูรถคันนี้ครับกระโดดฟิวอ้าวสบาย เฮ้ยคันนี้ทำสวยว่ะ โอ้โหความเร็ว200กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะในการไหลลงเนินนะ นี่เป็นไงโคตรซิ่งอ่ะนี่ดุดันไม่เกรงใจใครฮะ กระบะเลโก้นะฮะ <laughs> โอ้โหไปอย่างสวยอะนี่ไงทรงตัวดีด้วย เอาละดูเนินนี่แหละเฮ้ยโอ้ยไม่รอดไม่รอดโอ้ยความฮะโอ้ยโอ้ย กระจายเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องเบรกกันเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะสร้างฮะไหนรถตำรวจขอลองรถตำรวจมั้งฮะ รถตำรวจจะต้องเป็นตัวจี๊ดนะฮะไม่งั้นจับผู้ร้ายไม่ได้ เอาละฮะขอลงเนินสักนิดหนึ่งฮะ ความเร็วตรงเนินนี้จะกระโดดรอดหรือไม่ฮะเพราะคันนี้เป็นคันที่เล็กมากนะฮะ วิวว้าวนิ่มๆไป <laughs> เหมือนมีอะไรหลุดตามตูดรถเฮ้ย พลิก <laughs> ลมมันแรงไปหน่อยฮะโอ้โหแรงโน้มถ่วงไม่ค่อยดีกระจายเป็นเม็ดเลยฮะ โอ้โห รถเลโก้ ตอนภาพมันแตกกระจายสวยมากนะครับ ผมนี่จึ้งไปเลยฮะ โอ้โห เอาเรื่องมากครับไปเลยลูกพี่เดี๋ยวผมตามไปฮะ เฮ้ยพี่จะไปเบียดกันทำไมครับพี่ จะไปเบียดกันทำไมฮะ โอ้โหเขาน่าจะสามัคคีชุมนุมว่ะ โอ้ ดูท่าน่าซิ่งน่าดูฮะ วิว <laughs> ภาพอย่างสวยเลย เฮ้ยเดี๋ยว ดูคันอื่นบ้างฮะโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวรถตำรวจไปแล้ว <laughs> ภาพ slow motion ฮะโอ้โหรถตำรวจไปแล้วฮะโอ้โหไปแล้วกระบะโอ้โหแตกสองแล้วฮะตอนนี้โอ้โห กระบะไอ้รถผมยังได้อยู่ฮะรถบรรทุกก็ยังได้อยู่ หายแล้วฮะทุกคนมันจะไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ เป็นหลุม เฮ้อ โอ้โหรถบรรทุกผมยังได้อยู่นะน่ะ นี่รถบรรทุกผมยังได้อยู่ฮะโอ้ยชนเสร็จแล้วก็ <laughs> โอ้ยกระจายฮะโอ้โห แตกสะบั้นหันแหลกกันหมดเลยฮะ ภาพโคตรสวยอ่ะผมนี่อย่างชอบเลย คนเอาเรื่องสวยมากครับสนุกนะครับรถเลโก้ โอ้โห ภาพมันน่ารักตะมุตะมิดีฮะผมชอบมากเอาละฮะทุกคนนะรอบนี้นะครับผมเปลี่ยนแผนที่นิดนึงฮะนี่จะเป็นทางตรงนะฮะตรงยาวมากและปลายทางนี่จะเป็นทางเหินข้ามสะพานนะฮะมาดูกันฮะว่ารถเลโก้คันไหนจะผ่านไปได้บ้างแต่รอบนี้พิเศษครับผมใส่ไนโตขอบอกฮะผมใส่น็อตให้ไปแล้วนะฮะเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับในการขับเคลื่อนนะฮะรถมันจะได้ซิ่งๆกันนิดนึงฮะเอาละฮะเดี๋ยวผมขอให้ทุกคนทุกคันนั้นมาไล่จับผมดีกว่าฮะ มาเลยพ่อหนุ่ม เอาละผมให้ทุกคันมาไล่จับผมฮะ ดูกันจะมีรถคันไหนจับผมได้บ้างฮะเป็นไงกระบะซิ่งไงเนี่ย โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โอ้ไปอะดูฮะดุดันไม่เกรงใจใครจะเป็นยังไง โอ้แรงนะความเร็ว150กว่า โอ้รถตำรวจกำลังค่อยๆอืดขึ้นมาฮะ โอ้โห ทุกคัน มุ่งหน้ามาหาผมอะโอ้โห ขับแบบสูสีกันเลยฮะ โอ้มาแล้วฮะมาแล้ว เอาละ โอ้ความเร็วนี่คือน่าจะประมาณนี้แหละฮะเต็มที่เฮ้ยเดี๋ยวเสียทรงโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ ไปแล้วนะฮะโอ้เหินไปเลยโอ้ กระจายเป็นเม็ดเลยฮะ โอ้โห โอ้ กระจายมากฮะมาดูรถตำรวจกันนะจะเหินข้ามตามผมหรือไม่ เอ้าอะไรเอ้าเฮ้ยแล้วมันชนแล้วมันกลับมาวะนั่น เกิดอะไรขึ้นฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมภาพมันดูดฟูบกลับมา เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผมเอ๋อเลยอะ ไปฮะให้พวกเขาออกตัวกันไปก่อนดีกว่านะฮะจะได้ไม่มีปัญหาขับชนกันนะฮะ ไปแล้วฮะรถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง โอ้โหข้างหน้าผมต่อให้เขาก่อนเลยฮะผมขับกระบะแบบดุดันไม่เกรงใจใครไปก่อนนะฮะ ไปแล้วฮะโอ้โหนี่ รถกระบะผมขึ้นแซงรถตู้เรียบร้อยฮะโอ้โหจังหวะนี้ ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้โหเป็นไง แรงมากฮะโอ้โหเป็นไงแซงรถตำรวจได้ด้วยโอ้โห ขับแบบซิ่งๆนะฮะ ไปแล้วฮะไม่ต้องสนใจใครแล้วฮะ โอ้โหเร็วแรงมาก รถผมนี่แรงสุดแล้วฮะผมใส่เต็มคาราเบลเลย ว้าวภาพสวยๆอะ เหินข้ามแบบหล่อๆให้เด็กมันดูไอ้หนู รอบนี้แหละของจริง อ้าวชิบหายต่ำกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้โห เลยครับ กระจายฮะตาถึงรถตำรวจบ้างฮะรอบนี้พาจะไม่ดูแล้วใช่ไหมฟิว โอ้โห โอ้โหเละเทะมากฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ สวยงามครับผม ด่านนี้นะฮะทุกคนคุ้นเคยกันดีนะฮะรถเราจะต้องเหินข้ามไอ้สะพานนี้ให้ได้นะฮะ ไม่รู้ทุกคนจำกันได้หรือเปล่านะเป็นด่านเหินข้ามสะพานด่านหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า ซิ่งมากๆนะฮะ ไปฮะหัวรถสปอร์ตนั้นไปก่อนผมแล้วนะฮะนี่ผมขับรถตำรวจนะ โอ้โห โอ้โห อันนี้แรงฮะ ดูฮะผมขับรถตำรวจนะฮะอ๋อผมลืมใส่ในโต๊ะฮะ ไปฮะ ผมขับซิ่งฮะ รถตำรวจบินไปเลย บินไป <laughs> หมดแรง โอ้ หมดแรงกันหมดเลยฮะ โอ้ <laughs> ไม่ต้องสืบนะว่าข้างล่างเป็นยังไง โอ้ โอ้โห แตกละเอียดครับทุกคน ไม่มีคันไหนรอดสักคันนะฮะดูโอ้โหรถกระบะบรรทุกผมแป้งแตกโอ้โห เรียบร้อยฮะตุยเย่กันหมดนะ โอ้ยแพ้ ไม่มีคันไหนแรงพอที่จะแบบว่าข้ามสะพานได้เลยนะฮะ โอ้โหกระจายกันหมด อะไรจะแรงเบอร์นั้นนะเนี่ย ไม่ใช่ขับแรงนะชนแรง <laughs> รอบที่แล้วผมให้ AI มันขับใช่ไหมมันเลยไม่ผ่านฮะนี่เป็นรถที่ ผมขับเองด้วยมือนะฮะเป็นรถกระบะเลโก้นะฮะใส่ไนโตรพร้อมนะฮะ ต้องบอกเลยว่าขับแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ ติดคำนี้จังเลย ไปฮะ ซิ่งแล้วโอ้โหนี่ใส่ไนโตรพร้อมนะฮะ รถเลโก้ดุดันไม่เกรงใจใครไปฮะ เหินข้ามไม่ข้ามทุกคนมาดูไปพร้อมกันนะผมขับด้วยมือของผมเองฮะ พร้อมนะ บินไปเลยความเร็ว180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ข้ามได้นะครับทุกคนโอ้โหถ้าขับจริงๆมันข้ามได้นะ ทำเป็นเล่นไปอะ โอ้โหถ้า AI ขับ AI จะขับงงๆหน่อยนะ ไหนลองคันนี้ดิ โอ้โห นี่ตัวจี้เลยนะตัวจี้เลยเนี่ย ไปฮะโอ้โหเหมือนยางจะแตกหน่อยๆว่ะยางมันแบนๆนะยางหลังเห็นละ โอ้ยางหลังดูแบนๆหน่อยฮะเหมือนจะยางแตก ไปละฮะ ของบินฮะ180เอ้าความเร็วพอๆกันน่าจะได้หรือเปล่า ไปครับ พร้อมแล้วบินไปเลย <laughs> ถึงเหมือนกันครับผมสวยๆเลยฮะโอ้โห แต่กระจายแบบไม่ต้องเกรงใจใคร เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นเศษไอ้นี่สร้างนี่เลยพลิกกลับเลยอะเฮ้ยถ้าเป็นรถบรรทุกมันจะรอดเหรอวะ ยางมันก็แตกนะเนี่ย โอ้โห เอาลอง ฮะ เฮ้ยความเร็วได้อยู่ รถบรรทุกคิดว่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย มันยังได้อยู่นะฮะ เฮ้ย160 170เฮ้ย100กระบะสั่นเลยเฮ้ยกระบะสั่น <laughs> โอ้โหเฮ้ย180ได้อยู่ โอ้โหนี่เหมือนรถทาทาเลยฮะ บินไปเลยดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โอ้โห ถ้าผมขับจริงๆมันก็รอดนี่หว่า ไป AI ขับต้องนาน โอ้โห มาครับลองรถตำรวจดูมั่งนะ เอาละรถตำรวจ โชว์ความซิ่งให้เด็กมันดูหน่อยเร็ว ไปฮะใส่แบบติดโทโบฮะ นี่จะข้ามได้หรือไม่ได้ เอาแล้วนะฮะ รถตำรวจดุดันแบบไม่เกรงใจใครอีกเช่นกันนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วโอ้ย185น่าจะได้ครับ สบายครับ <laughs> โอ้ยอ้าว โอ้ยกด stop พอดีฮะเมื่อกี้ ถือว่าผ่านฉลุยฮะ ใช้ได้ นี่ฮะรอบนี้เดี๋ยวเรามาขอซิ่งแบบขับแบบอิสระกันนิดนึงนะให้ทุกคนแบบว่า วิ่งเต็มที่เลยฮะแล้วก็จะมีรถจราจรเขาเรียกว่ารถชาวบ้านทั่วไปฮะขับปะปนกันไปกับเรานะฮะ ไปครับน้องเลโก้รถสปอร์ตนี่รถสปอร์ตนะลืมบอกไปว่านี่มันคือรถสปอร์ตเผื่อทุกคนดูไม่ออกนะโอ้โห ไปฮะ นี่เอ้ย <laughs> ไอเวรมันขับอะไรของมึงวะโอ้โหคว่ำเลยโอ้ เล่นซะผมเสียทรงเลยฮะนี่ ใส่ด้วยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้อาจจะไม่ work เท่าไหร่ฮะ ขอขับอีกครั้งหนึ่งฮะรถคันนี้ถือว่าเป็นตัวจี๊ดแห่งเลโก้แล้วล่ะฮะ ไปฮะไปปรับปรุงกับชาวบ้านกันนิดนึงฮะ โอ้โหรถบรรทุกมันขับกลับได้ด้วยเว้ยสภาพ ดูฮะโอ้โห ผมให้พี่เอาใหม่เลยฮะ ใส่เทอร์โบไปเลยฮะต้องดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ไปเลยฮะ อ๋อเราไม่เหินนะเหินบ่อยแล้ววะตรงนี้ไม่เหินแล้วนะแหมเห็นอะไรแท่งนี้แบบไม่ได้นะจิตใจเรามันแบบอยากจะพุ่งทะยานกันตลอดเลย <laughs> เห็นอย่างนี้หน่อยแล้วจิตใจมันแบบพุ่งทะยานนะฮะโอ้โห เราขับแบบชาวบ้านปกติมั่งก็ได้นะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ย คือขับปกติถ้าคือแบบเลี้ยวพลาดก็คือเละหน้าเหมือนกันนะฮะ โอ้โหแค่เลี้ยวพลาดนี่ก็คือ เจ๊งกระบ้องแล้วนะฮะ โอ้เหยียบดินไม่ได้เนี่ยถ้าเหยียบดินล้อฟรีเลยนะฮะ พยายามต้องวิ่งบน ถนนนะฮะ โอ้ ดูคันอื่นบ้างฮะขับแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โอ้โหนี่รถกระบะ โอ้โหเป็นไง นี่นักซิ่งตัวจริงฮะ ขับซะรถสั่นเลยอ่ะโอ้โห ขับสวยนะฮะไม่เจอปัญหาอะไรฮะ นี่รถตำรวจขับตามไปฮะโอ้โหข้างหน้าเหมือนจะเพเยอเพเยอหน่อยฮะ นี่ขับตามไปเลยฮะรถกระบะ รถตู้ขับไว้เดี๋ยวรถตู้มันแบบโอ้โหอันนี้นี่พังง่ายฮะเพราะมันยาวทำให้แรงโน้มถ่วงเสีย โอ้โห นี่รถกระบะเราขับแบบไม่ชนใครด้วยฮะโอ้โห ขับแบบเรียบๆเรื่อยๆฮะ นี่ใส่น็อตไปด้วยฮะ โอ้ โหเป็นไงโอ้โหเจอหลุมฮะยังไปได้อยู่ฮะ โอ้โหนี่ก็เจอหลุมแต่ไปได้อยู่เหมือนกันนะ แม่ มันถึกอึกอึนจริงๆฮะถ้าขับแบบปลอดภัยเดี๋ยวผมเน้นให้ AI ขับนะ AI จะขับปลอดภัยมากฮะแต่ถ้าขับแรงแล้วต้องขับเองนะ ขับปลอดภัยทั้ง AI เท่านั้นนะเฮ้ยอ้าว <laughs> ไอเวกำลังชมแล้วขับปลอดภัยต้อง AI เท่านั้น <laughs> กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลยมึงล่อกันเองซะแล้วโอ้หมดเลยที่พูดมาเมื่อกี้ โอ้โห แต่มันยังขับได้อยู่แหละนะฮะไม่ชนแล้ว <laughs> บอกไม่ชนแล้วมึงชนอีกดีจริงเอาให้กูขายหน้าให้สุดกับคนดูเนี่ย <laughs> เรื่องขายหน้านี่ถนัดจริงๆเลยโอ้ ว่าไหนจะไหม้แม่งทำหมดเลยฮะ เนี่ยไม่ชนหินหรอกนะไปเอง <laughs> โอ้ยเอาไว้แม่งให้ครบชุดดี โอ้นี่รออยู่คนเดียวฮะโอ้คันนี้ไม่เป็นไรฮะ วิ่งสบายสบายวิ่งแบบชาญฉลาดนะนี่เป็นไงเห็นไหม ฉลาดคันนี้ รอตายอยู่คันเดียวฮะ อันนี้ก็ขับเละเทะแล้วฮะ อ่ะ เพิ่งชมมันเป็นฉลาดเมื่อกี้แม่งล่อขอบตอนไหนไม่รู้เลย ดีจริงๆเลยแต่ละคัน